แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นนะครับผม 79 กับ 89 ครับ เข้า 2 ตัวเด่นด้วยครับผม 39 นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 9 รอง 1 ตัวเน้น 97 กับ 13 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC อาจารย์เย่ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานก็ปังมากครับผมปังมากเลยเนาะตัวเน้น 9798 ก็ทำงานหมดเลยครับวันนี้ สรุปครับผมนอยรวมนะครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 8 มีนาคม 2568 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 9 รอง 7 ครับผม 3 ตัว 998 กับ 379 นะครับ 2 ตัว 92 93 97 98 99 แล้วก็ 73 ครับผมตัวกันไม่มีครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจ 4:30 ครับผม239กับ50ครับ รอบนี้ก็ จะเข้าที่39นะครับผม39เป็นตัวกลับของ2ตัวเด่นครับผม39นะครับผม รอบพิเศษครับผมพิเศษ 5:30 นะครับผม079กับ64ครับรอบนี้ก็เข้าที่ตัวเน้นนะครับผมเข้าที่ตัวเน้นเลยครับผม79นะครับผมเป็นตัวกลับของตัวเน้นครับผม97นะครับ รอบปกติครับผม 6:30นะครับผมปกติ 6:30 689กับ63ครับผมรอบนี้ก็เข้าตัวเน้นอีกแล้วครับผมเข้าตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นครับเป็นตัวกลับของตัวเน้นครับผม8998ครับผม รอบ VIP ครับผมทุ่มครึ่ง530กับ85รอบนี้ก็หลุดไปครับผม ก็สรุปก็เข้าไป3รอบนะครับผมเข้าไป3รอบเลยครับเฉพาะกิจนะครับผม2ตัวบน39ครับผมพิเศษ2ตัวบน79เป็นตัวเน้นนะครับผมแล้วก็ปกติ89ครับผม2ตัวบนเป็นตัวเน้นเหมือนกันครับผมสำหรับสายเจาะ ก็เข้า3เด้งครับผมสายรูดก็จะเข้า3เด้งเหมือนกันครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวม เฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 9 ครับผมมีนาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 9 ครับผม เด่น 9 รองเป็น 1 นะครับ เด่น 9 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ 297 ครับ ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 713 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นครับผม 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา 297 ครับผม 3 ตัวเด่นนะครับแล้วก็ 713 ครับผม 3 ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 9 ครับผมเด่น 9 รอง 1 นะครับเด่นรองรวมกัน 9 1 ครับผม เด่น 9 ครับเด่น 3 ตัว 2 9 7 นะครับผมก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 9 2 ครับผม 97 นะครับ 92 เราก็จะแปลงเป็น 99 ด้วยครับผม รอง 1 นะครับผมรอง 1 รอง 3 ตัว 713 ครับผม เราก็จะตัด 2 ตัวรองได้ 13 ครับผม 13 กับ 17 นะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นนะครับผม 27 ครับผม ตัวกันจากชุดเด่น 27 นะครับแล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม 73 นะครับผม 27 เราก็จะแปลงเป็น 77 ด้วยครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2568 ครับ สำหรับวันนี้ได้เด่น 9 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 297 รอง 3 ตัว 713 ครับผม เด่น 9 รอง 1 นะครับเด่น 3 ตัว 297 รอง 3 ตัว 713 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 91 92 97 99 รอง 2 ตัว 13 17 ตัวกันเป็น 27 73 แล้วก็ 77 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 91 92 97 99 รอง 2 ตัว 13 17 ตัวกันเป็น 27 73 แล้วก็ 77 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 9 รอง 1 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 9 รอง 1 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ก็เน้นตัวเดิมเหมือนเมื่อวานเลยครับผมเน้น 97 นะครับผม แล้วก็ 13 ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 97 กับ 13 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ